สวัสดีครับ ผมนายแพทย์อดิศรวิตางกูล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ ชุตินทโรอุทิศ ในวันที่ สิบห้า ตุลาคมของทุกปี เป็นวันล้างมือโลก Global Hand Washing Day โดยมีคำขวัญที่ว่า รวมกันเป็นหนึ่งเพื่อสุขอนามัยของมือ Unite for Universal Hand Hygiene เพื่อเป็นการรณรงค์สร้างความตระหนักให้ประชากรทั่วโลกล้างมือ การล้างมือเป็นวิธีการที่มีประสิทธิภาพและเสียค่าใช้จ่ายในการป้องกันโรคที่น้อย ทางโรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ของเราได้ตระหนักถึงความสำคัญดังกล่าว จึงจัดกิจกรรมรณรงค์การล้างมือขึ้น เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ประชาชนที่เข้ามารับบริการและบุคลากรในโรงพยาบาลทุกท่าน ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการล้างมืออย่างถูกต้อง เสริมสร้างวัฒนธรรมการล้างมือให้สะอาดที่ถูกสุขอนามัย ลดการแพร่กระจายของเชื้อโรคต่างๆบนฝ่ามือ ช่วยลดภาวะการเจ็บป่วย และที่สำคัญ ทำให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดี
การล้างมือที่ถูกวิธีต้องทำอย่างไร ไปชมกันเลยค่ะ
ขั้นตอนของการล้างมือมี หก ขั้นตอน นานไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ วินาที มีดังนี้ค่ะ เริ่มต้นด้วยการเปิดน้ำล้างมือทั้งสองข้าง เพื่อเอาสิ่งสกปรกออกไปบางส่วน กดสบู่เหลวใส่ฝ่ามือและล้างมือ หก ขั้นตอน หนึ่ง ฟอกฝ่ามือและง่ามนิ้วมือด้านหน้า สอง ฟอกหลังมือและง่ามนิ้วมือด้านหลังทั้งสองข้าง สาม ฟอกนิ้วและข้อนิ้วมือด้านหลังทั้งสองข้าง สี่ ฟอกนิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้าง ห้า ฟอกปลายนิ้ว เล็บ และลายฝ่ามือทั้งสองข้าง หก ฟอกรอบข้อมือสองข้าง การทำให้มือแห้งควรใช้กระดาษเช็ดมือแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง หลังเช็ดมือแล้วให้ปิดก๊อกน้ำโดยการสัมผัสผ่านกระดาษเช็ดมือ ไม่ควรใช้มือสัมผัสที่ก๊อกโดยตรง หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าควรล้างมือตอนไหนบ้าง ถ้าเราอยู่บ้านก็ล้างมือก่อนรับประทานอาหาร และหลังจากเข้าห้องน้ำ หรือเมื่อมือเราสัมผัสสิ่งสกปรก ถ้าอยู่โรงพยาบาลหรือต้องดูแลผู้ป่วย ควรล้างมือก่อนสัมผัสผู้ป่วย หลังทำหัตถการต่างๆ หลังสัมผัสสารคัดหลั่งของผู้ป่วย หลังสัมผัสผู้ป่วย และหลังสัมผัสสิ่งแวดล้อมของผู้ป่วย เพียงเท่านี้มือของเราก็จะสะอาดและสามารถลดการติดเชื้อได้ค่ะ
อย่าลืมล้างมือกันนะคะ